สวัสดีครับผม Error Racer นะฮะวันนี้ผมมีภารกิจนะครับ ต้องไปที่อู่นะครับ ชื่ออู่ HP พัทกาลาดนะฮะเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้เอาไอตัวกล่อง ECU ไปซ่อมนะครับ ให้พี่นนท์เจ้าของอู่ HP พัทกาลาดอะซ่อมให้นะครับ เนื่องจากว่าไอตัวแผงวงจรข้างในกล่อง ECU อะฮะมันเกิดแบบว่าผิดปกติขึ้นนะครับ ตามอายุการใช้งานนะเห็นพี่เขาบอกก็คือไอตัวของเหลวข้างในตัว C ครับ มันออกมากัดบอร์ดนะฮะทำให้บอร์ดมันเสียหายนะครับผมก็เลยต้องเอาไปซ่อมนะ ก็คือเครื่องมันไม่สามารถที่จะเดินเบาได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดมันไม่สามารถ control เครื่องได้เหมือนเดิมแล้วนะ ก็เลยต้องเอาไปซ่อมนะครับ แล้วก็ให้ทางพี่นนท์เนี่ยเขาทำซ็อกเก็ตรับ ROM ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้รถที่ขับได้ก็คือใช้เป็นกล่องที่ยืมมาจากของทางอู่ เอามาใช้เผื่อไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทำ ROM อะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อู่นะ แล้วก็ไปสลับกล่องกันนะครับพูดง่ายๆแล้วก็เอา ROM ที่เราเคยทำไว้แล้วอะฮะที่มันอยู่ในกล่องของพี่เขาเนี่ยสลับย้ายไปใส่ในกล่องของเรานะฮะก็คือว่าหลักการทำ ROM จูน ROM ง่ายๆ คืออย่างแรกกล่องเดิมๆเราต้องทำซ็อกเก็ตนะครับขึ้นมานะ เพื่อที่จะมารับไอขาตะขาบของตัว IC ครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่ พอเราทำซ็อกเก็ตปุ๊บเราเสียบ ROM ได้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะจูนได้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าจูน ROM นะก็เลือกน้ำมันได้เลยว่าจะจูนเป็น 95 เหมือนเดิม จูน E20 หรือถ้าอยากได้แรงสุดๆ ก็ต้องเป็นจูน E85 ครับ ซึ่งการทำ ROM เนี่ยมันก็มีอยู่ 2 แบบนะฮะ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า รอมซิ่งรอมซิ่งเนี่ยก็คือเราไม่ได้จูน แต่เราทำการโยนไฟล์ที่เขาจูนสำเร็จมาแล้วครับ ของเครื่องบล็อกเนี้ยแหละ น้ำมันอันเนี้ยเลือกเลย แต่ว่ามันจะเป็นในการจูนของรถคันอื่นนะครับ ที่เขาจูนเป็นไฟล์สำเร็จไว้แล้ว เราก็ทำการโยนแฟลชเข้ามาในกล่อง ROM ของเรานะฮะ แล้วก็ทำการปรับตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะ พวกรอบเดินเบาตอนแอร์ตัดแอร์ต่อให้รอบเดินเบามันเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า รอมซิ่ง อย่างที่สองก็คือจูน ROM แบบ realtime จูน ROM แบบ realtime ก็คือเราจะจูน ROM ให้กล่องของเราเนี่ยมันเรียนรู้กับเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะฮะของตัวเครื่องเลย ให้กล่องเนี่ยมันให้ทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพให้มัน match กับเครื่องยนต์ของเรามากที่สุดนะฮะเพราะว่า เซ็นเซอร์เนี่ยที่มันอยู่กับเครื่องยนต์ของเรา มันก็มีอายุการใช้งานนะ มันก็ไม่ได้ 100%เหมือนกับตอนที่ออกมาจากโรงงานนะครับทำให้ค่าดั้งเดิม reset ของกล่องเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำการ ROM อะไรเนี่ยมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะ เพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ดังนั้นเราต้องทำการจูน ROM realtime นะครับ ให้มันเรียนรู้ค่าเซ็นเซอร์ต่างๆของเครื่องยนต์ใหม่นะ ของพวก ระบบส่วนควบ ต่างๆของเครื่องยนต์ใหม่หมดเลยนะครับเพื่อที่จะได้ดึงการทำงานของเครื่องยนต์ให้มันเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับดังนั้นการจูน ROM แบบ real time น่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ติดเรื่องงบประมาณอ่ะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจูน ROM นะครับทำให้เครื่องยนต์เราทำงานได้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่า เป็นไฟล์ของเราเองเลยเป็นการจูนไฟล์ของเราเองของบล็อกเครื่องยนต์เราเองของรถเราเองเลยไม่ได้เป็นการโยนไฟล์เข้าไปแบบการทำรอมซิ่งนะครับซึ่งการแฟลชไฟล์ของการทำรอมซิ่งไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันก็ดีเหมือนกันมันก็แรงเหมือนกันแต่ว่ามันก็อาจจะได้ประสิทธิภาพไม่เท่าการจูน ROM แบบ real time นะครับทำให้ราคามันก็ถูกลงมาหน่อยแต่ถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้วิ่งดีไหมก็วิ่งดีนะครับวิ่งดีกว่าแบบว่าไม่จูนแน่นอนนะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีการล็อกอะไรไว้หลายอย่างนะครับแล้วก็เดิมๆเป็นน้ำมัน 95 ด้วยนะ 9195 ซึ่ง มันก็ความแรงเนี่ยมันก็อาจจะสู้พวก E20 E85 ไม่ได้นะครับ พอเรามาจูน ROM เนี่ยทำให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าเครื่องยนต์มาทำงานสมบูรณ์ขึ้นนะฮะมันก็แรงขึ้นไอความแรงเนี่ยมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าผลตอบแทนนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือที่เราจูนก็เพื่อให้เครื่องยนต์มันทำงานได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับความแรงมันเป็นผลพลอยได้ที่ตามมานะฮะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็เดี๋ยวเราเดินทางไปที่อู่กันเลยไปย้ายกล่องกันไป นี่นะครับเราก็มาอยู่ ที่ HP พัทใช่ไหมพี่ HP พัท Service Garage HP พัท Garage นะฮะนี่ครับ เอากล่องมาสลับนะครับก็คือกล่องเดิมของผมเนี่ยส่งให้ทางพี่นนท์เขาทำ ROM กับซ็อกเก็ตไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอา ROM จากกล่องเดิมที่เป็นกล่องของพี่เสียบเข้าไป ก็เป็นอันจบนะฮะวันนี้ที่เรามานะครับก็คือ ROM เนี่ยเราทำไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสียบไปในกล่อง ของพี่เขานะครับส่วนกล่องของเราเนี่ยเอาไปซ่อมนะฮะ เนื่องจากว่ากล่องเนี่ยมันบอร์ดมันมีปัญหานะครับ นี่ซ่อมเรียบร้อยนะฮะคือ กล่องนี้นะฮะ บอร์ดมันมีปัญหาอันนี้คือปัญหาของบอร์ดนี่คือมันเป็นตามอายุการใช้งานแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เพราะผมอยู่ดีๆมันก็น็อกไปเลย นี่นะฮะก็ เสียบ ROM เข้าไป ในตัวซ็อกเก็ตของมันนะครับ นี่ ถ้าเดิมๆจะทำ ROM ก็ต้องมีซ็อกเก็ตมาก่อนถูกไหมครับพี่
ใช่
ถ้าเกิดยังไม่มีซ็อกเก็ตก็ไม่สามารถ ROM ได้นะครับพี่
ใช่
นี่ก็ต้องทำซ็อกเก็ตรับไว้ก่อนนะครับนี่ ก็คือจบเลยเราไม่ต้องจูนอะไรใหม่แล้วเพราะเราจูนหมดแล้ว
ใช่ครับ
เป็นข้อมูลเดิม นี่ครับ
ลองสตาร์ทได้เลย
ลองสตาร์ทนะครับ นี่ฮะ ชึ่งเดียวติดนะครับ นี่ครับ อู HP พัดกาลาดนะครับผม ทำเกี่ยวกับ Honda นะครับนักรถทั่วไปนะครับ แต่หลักๆจะเน้น Honda นะฮะเพื่อนๆที่อยากทำเกี่ยวกับพวกกล่องจูนหรือพวกสายไฟเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก็มาที่นี่ได้ครับผม รับจบให้นะฮะโอเคครับ